สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องกะทิฟอร์ดปทุมธานีอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องกะทิจะมีรถ Ford Ranger นะคะ เป็นตัว XLT สี่ ประตูนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ จะมารีวิวให้กับคุณลูกค้าดูนะคะ ว่าคันนี้เนี่ยน้องกะทิแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าท่านนี้บ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ คุณลูกค้าที่เข้ามารับดูรับชมแล้วยังไม่ได้กดติดตามช่องนะคะ น้องกะทิรบกวนกดติดตามช่องของน้องกะทิฟอร์ดปทุมธานีให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องกะทิทำคลิปต่อๆไปให้คุณลูกค้าได้รับดูรับชมอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคันนี้น้องกะทิแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ ชิ้นแรกเลยค่ะ กระจังหน้านะคะ ตัวนี้เนี่ยเราจะมีการติดตั้งเป็นชุดกันชนหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ให้กับคุณลูกค้านะคะ สังเกตได้จากกระจังหน้าด้านบนนะคะ จะเป็นกระจังหน้าแบบทรงแรปเตอร์นะคะ Ford Ford สาม ดี ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหน้าดำขอบสีแดงนะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สาม ดวงนะคะ แบบเต็มนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะได้ในเรื่องของความสว่างนะคะ ในยามค่ำคืนมองเห็นได้ชัดเจนนะคะ ชุดกันชนหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เนี่ยด้านล่างเนี่ยชุดกันชนเนี่ยอาจจะเป็นการทำสีดำด้านนะคะ พร้อมกับประกบกับสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัดกันทำให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีไฟตัว C ด้านนี้นะคะ ที่จะมองเห็นชัดในเวลายามค่ำคืนนะคะ ช่วยของในเรื่องของความสว่างนะคะ เวลาขณะเปิดไฟนะคะ ไฟตัดหมอกก็อยู่ที่เดิมนะคะ ใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ ไฮไลท์อีกตัวหนึ่งเลยค่ะ ของตัวนี้ก็คือจะเป็นไฟนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นไฟหน้า Mustang นะคะ ที่น้องกะทิติดตั้งให้เพิ่มเติมสังเกตได้จะมี Daytime นะคะ แล้วก็จะมีคีบให้สามคีบสามขีดนะคะ พร้อมกับดวงลูกแก้วข้างในด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยคุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากติดตั้งแบบไหนนะคะมาถึงโซนด้านบนค่ะ โซนด้านบนของเราเนี่ยก็จะมีการติดสกู๊ปตัวนี้เป็นสกู๊ปทรงแรดที่ทำสี two-tone นะคะ จะมีสัญลักษณ์ก็คือเป็นตัวแรดตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าเลือกได้นะคะ ว่าจะให้เราทำสีอะไรให้กับคุณลูกค้านะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เรามาดูชมด้านข้างอีกทีหนึ่งนะคะ ด้านข้างของเรานะคะ ตัวนี้เนี่ยเราจะมีการติดซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะ ซึ่งรับกับกันชนด้านหน้าซึ่งเป็นหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะทำแบบมีหมุดนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยเราไม่ได้เป็นหมุดที่เจาะตัวรถนะคะ เป็นหมุดที่เจาะกับตัวตัวคิ้วซุ้มล้อตัวนี้นะคะ เราไม่ได้มีการเจาะรถเลย เราจะเป็นการติด สาม เอ็ม พร้อมกับยิงซิลิโคน แล้วก็ยิงกาวประสานนะคะ มั่นใจได้นะคะ คุณลูกค้าว่าไม่หลุดแน่นอนนะคะ อีกชิ้นหนึ่งค่ะ ล้อเดิมๆของตัว XLT สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้เนี่ยจะเป็นล้อขนาดขอบ สิบเจ็ด นะคะ เป็นก้านรมดำเนาะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเราเปลี่ยนให้กับคุณลูกค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นลายยอดฮิตเลย แม็กตัวลายดอกไม้นะคะ ประกบคู่กับยาง Maxxis เจ็ดร้อย นะคะ ตัวนี้เป็น all terrain นะคะ สามารถวิ่งได้ทั้งถนน ทางเรียบแล้วก็ถนนทางที่เป็นขรุขระนะคะ ตัวนี้เนี่ยหน้ายางจะอยู่ที่ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบหก นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายยอดฮิตนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจแล้วก็มีลายล้อแม็กอยู่ในใจแล้วเนี่ย ก็สามารถส่งให้น้องกะทิดูได้นะคะ ว่าอยากได้แบบนี้แต่งแบบนี้นะคะ เรามาดูชิ้นต่อไปกันค่ะ ตัว XLT สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้เนี่ยกระจกมองข้างนะคะ เราจะทำเป็นสีดำเงาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงอีกชิ้นหนึ่งค่ะ เป็นเบ้ามือกันรอยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเบ้ามือกันรอยเนี่ยหนูติดให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ทำเป็นสีดำด้านพร้อมกับสัญลักษณ์ Ranger สีแดงนะคะ ตัวฟิล์มค่ะ ฟิล์มเราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาเป็นฟิล์มเซรามิก หนูติดให้เป็นเซรามิกนะคะ เลือกความเข้ม ของฟิล์มได้นะคะ ว่าจะติดกี่เปอร์เซ็นต์ สี่สิบ หกสิบ หรือ แปดสิบ นะคะ ด้านบนค่ะจะเป็นกันสาดที่มาจากทางโชว์รูมของเราเลยนะคะ ตัวนี้รับประกันได้ค่ะว่าอ่าเวลาเกิดหลุดหรืออะไรเนี่ยเราคือเคลมให้ฟรีนะคะ อีกชิ้นหนึ่งค่ะจะเป็นราวหลังคา ซึ่งเราทำราวหลังคาสีดำนะคะ เป็นสีดำด้านให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะ ลูกค้าเลือกได้ค่ะว่าจะเป็นสีดำหรือว่าสีบรอนซ์เงินนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันอีกทีหนึ่งค่ะ ด้านหลังของเรานะคะ ตัวนี้เนี่ยเราจะมีติดโรบาร์เหล็กนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นโรบาร์ยี่ห้อของ Outlander ซึ่งจะมีสัญลักษณ์สีแดงนะคะ ตัวนี้เนี่ยเหล็กขนาดหนาประมาณ สองเมลนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมาพ่วงกับตัวที่มีห่วงมาด้วยนะคะ สามารถใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็สามารถผูกเหล็กได้บรรทุกของได้นะคะ สามารถผูกอุปกรณ์ต่างๆบน แม็กไลเนอร์ของเราได้เลยนะคะ ชมด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังของน้องกะทิเนี่ยน้องกะทิจะติดตัวครอบไฟท้ายให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ เราจะแทบจะติดตั้งให้กับคุณลูกค้าทุกคันเลยนะคะ มาถึงเบ้ามือกันรอยนะคะ พร้อมกับครอบดาบตัวนี้นะคะ ก็ติดตั้งให้นะคะ เพื่อความสวยงามเนาะ liner ค่ะ liner เราก็ติดตั้งให้จากทางศูนย์ฟอร์ดของเราเองเลยนะคะ ติดให้ทุกคันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเรามีการติดชุดอุปกรณ์เราจะใส่ไว้ให้ที่หลังรถแบบนี้นะคะ อีกชิ้นหนึ่งค่ะ ตัวสำคัญเลยของตัว XLT คันนี้ คันนี้จะเป็นกันชนท้ายเหล็กของยี่ห้อ Outlander นะคะ ตัวนี้เนี่ยเหล็กขนาดหนา สอง มิลยี่ห้อเดียวกับตัวโรบาเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ย XLT เนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์ทั้ง สี่ จุดนะคะ เรายังคงให้ใช้เซ็นเซอร์ในจุดเดิมได้อยู่นะคะ สามารถใช้งานได้จริง แล้วตัวนี้เนี่ยเราจะมีห่วงห่วงลากจูงโอเมก้าให้ด้วยนะคะ เป็นสีแดงเนาะ สามารถใช้งานแล้วก็ลากใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ออกรถไปแล้ว แล้วอยากจะติดตั้งเพิ่มเติมเนี่ย ก็สอบถามน้องกะทิเข้ามาได้นะคะ อีกชิ้นหนึ่งค่ะ สติกเกอร์ตัวนี้เรามีลายให้คุณลูกค้าเลือกนะคะ แทบจะ สามสิบถึงสี่สิบ แบบเลยนะคะ คุณลูกค้าเลือกเป็นลายกราฟิกนะคะ สัญลักษณ์ด้านหลังเป็น Ranger นะคะ คุณลูกค้าสามารถ manage เองได้นะคะ ว่าอยากจะได้เป็นลายกราฟิกแบบไหนเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันด้านหน้าอีกทีนึงนะคะ ค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่เข้ามาติดตามดูคลิปรถ XLT คันนี้แล้วอยากได้นะคะ แคมเปญไหนเนี่ยก็แจ้งน้องกะทิมาได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะถ้าลูกค้าดาวน์สูงเนี่ยเรามีแคมเปญที่เป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่นะคะ เราจะผ่อน สี่ ปีหรือ ห้า ปีนะคะเลือกได้ค่ะว่าอาจะเอาแคมเปญไหน แล้วก็เราจะมีส่วนลดกว่า หนึ่งแสน บาทนะคะ ให้คุณลูกค้าได้เลือกนะคะ ว่าอยากได้เป็นแคมเปญดอกเบี้ยต่ำหรือว่าส่วนลดสูง หรือว่าดอกเบี้ยกลางๆ อยากได้ผู้อยากได้ชุดแต่งพร้อมอุปกรณ์ครบๆแบบนี้ พร้อมดอกเบี้ยต่ำๆยังไงแจ้งน้องกะทิมาได้นะคะน้องกะทิก็ขอให้ลูกค้าก็คือรบกวนฝากกดติดตามช่องของน้องกะทิฟอร์ดปทุมธานีด้วยนะคะ ติดตามได้ทั้งทางหน้า Facebook น้องกะทิฟอร์ดปทุมธานีนะคะ แล้วก็ทาง YouTube เนี่ยก็คือน้องกะทิฟอร์ดปทุมธานีเช่นเดียวกันค่ะ ชื่อเดียวกันเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็กดติดตามได้เลยค่ะ และน้องกะทิจะมีคลิปใหม่ๆให้กับคุณลูกค้าได้ดูได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวยังไงน้องกะทิขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปส่งมอบรถคันนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ